โอเค นี่นี่คือสภาพบ้านตอนกลางคืนโอ้สวยจัง สวยจังนะตอนกลางคืน นี่คือที่ซ้อมยิงปืนนะ เอ้ยยิงธนูยิงธนูเฉยๆมีม้าด้วย ลืมพาทัวร์ห้องตรงนู้นนะไม่เป็นไร ลืมพาทัวร์ห้องตรงนี้นะแต่ ห้องตรงนี้ตรงนี้โอเคแล้วนี่ห้องเล่นคอมนะที่นี่เห็นไหมเห็นโน้ตบุ๊กไหมโอ้ฝนตกฝนตก แล้วก็ลืมพาทัวร์คอกหมูด้วยแต่กลางคืนนี้มันสวยมากเลยนะบ้านนี่ กลางคืนนี้ใครว่าสวยกดถูกใจด้วย บ้านสวยขนาดนี้ กลางคืนนี้สวย กลางคืนนี้สวยมากแล้วก็มีอะไรที่สร้างมาใหม่แล้วด้วยก็คือนี่ ฟาร์มแตงโมนี่ สวยไหม คอกม้าดูไปแล้วเนอะอู้คอกม้าก็สวย ตอนกลางคืนนี้คอกม้าก็สวย ตรงนี้ไม่มีไฟปักนะ โอ้แต่สวยจริง ตอนกลางคืนบ้านผม นี่แล้วก็นี่คอกเลี้ยงหมูนะดูพาตัว นี่ นี่ ปักไฟไว้ตรงนี้ก่อน โอเค สวยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวกลับมา โอเคไหนดูหน่อย ว่าสวยไหมโรงจอดรถอืม ใหญ่เล็กก็สวยใหญ่ก็สวย สวยมากนี่ โคตรสวยนี่ เมียว เมียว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  แมวไม่ได้แมวไม่เห็นเอาเฮือ เกมนี้มีเพลงด้วย เดี๋ยวขอจากแมปนี้ก่อน โอเคโอเค กำลังออกจากแมปนี้ นี่ว่าเพลงก็สวยนะ นี่บ้า แบบนี้ เพลงก็มันเพลงก็มันอย่างเดียว เพลงมัน จัด Custom Music นี่มี resource pack เต็มเลย resource pack มาเข้าเกมก่อนแป๊บนึง โอเค อุ้ย เฮ้ย มีซอสแตกน้องหมา นี่โว้ ฟอร์เดเฟอร์นิเจอร์ยังเฮ้ยสุนัขจิ้งจอกมาหาอาหารกิน ฟ็อก อืม ว้าวซอสแตกของเต็มเลยแต่มันวางไม่ได้นะของพอดีวางได้แต่รถ
พอเต้ามึงผมไม่ตัดยางหนูวันแข้ง
โอเคตอนกลางวัน ตอนคลิปนี้ก็บายบายก่อนนะครับผม